สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรเจกต์หนึ่งนะครับมีชื่อว่า 10 Exchange Million นะครับหรือว่า 10 แลกล้านนะครับ10 บาทแลกเงินล้านได้จริงๆนะครับจากโปรเจกต์นี้ซึ่งสิ่งที่ผมจะเอามาบอกเล่าเนี่ยมันมีมูลค่าหลักล้านยังไงนะครับผม ก่อนจะเริ่มโปรเจกต์10 แลกล้านนะครับหรือ 10 Exchange Million เนี่ยผมมีคำถามอยากจะถามเลยนะครับว่าถ้าให้เราลงทุนเปิดบริษัทเนี่ยเราต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าธุรกิจที่เราสร้างมาเนี่ยมันดีมันเติบโตเกิดวันหนึ่งมีคู่แข่งมาเปิดแข่งกับเราเนี่ยเราจะเครียดไหมอันนี้นะครับคือปัญหาของคนที่เป็นเจ้าของกิจการในการรักษาความสำเร็จครับ เอาละสมมติเราไม่ทำธุรกิจนะเราทุกคนล้วนมีครอบครัวใช่ไหมครับถ้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับดูแลครอบครัวทุกอย่าง ถามว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิดนอนหลับแล้วไม่ตื่นครอบครัวลูกๆคนข้างหลังจะอยู่ยังไงนะครับ วันนี้นะครับถ้ามีงานงานหนึ่งตอบโจทย์ในชีวิตทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลามีเงินมีอิสรภาพมีสุขภาพที่ดีสนใจอยากจะมาเรียนรู้ไหมครับ ไม่ต้องทำก็ได้มาเรียนรู้อย่างเดียวก่อน ถ้ามีงานงานหนึ่งนะครับตอบโจทย์ในชีวิตทุกอย่างแต่ใช้เวลาลงมือทำแค่ 2-3 ปีสนใจที่จะยอมแลกไหมครับ ขอแค่วันละชั่วโมงก็พอนะครับ ถ้ามีงานงานหนึ่งนะครับให้เราเปิดบริษัทได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องมีพนักงานไม่ต้องมีหน้าร้านตึกแถววันหนึ่งเราไม่ได้ทำงานแต่ระบบยังสร้างเงินให้ตลอดแม้ยามที่เราหลับไม่ต้องกังวลหลับสนิทตายตาหลับอันนี้สนใจไหมครับ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์เกษียณเป็นการสร้างบริษัทโดยการหาคนเก่งคนมีความรู้มีความสามารถมาทำงานร่วมกันถ้าสนใจก็มาต่อกันเลยครับ แพลตฟอร์มที่ผมจะใช้ตอนนี้ก็คือ ชื่อว่าแพลตฟอร์มกิฟฟารีนรู้จักไหมครับ แล้วกิฟฟารีนทำอะไรบ้างถ้าแต่ละท่านรู้จักแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับลองฟังเวอร์ชันผมดูว่าต่างจากที่ได้เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนไหมครับ กิฟฟารีนครับสร้างโรงงานครับลงทุน800ล้านอาจจะมากกว่านี้แล้วด้วย กิฟฟารีนผลิตสินค้านะครับทำวิจัยและพัฒนาสินค้ามากกว่า20ปี ถ้าให้เราเป็นลูกจ้างกับบริษัทที่มั่นคงขนาดนี้และมีผลกำไรตลอดนะครับเป็นลูกจ้างนะครับอยากมาสมัครงานไหมครับ น่าสนนะครับผม แล้วกิฟฟารีนผลิตสินค้าอะไรบ้างล่ะ สินค้าที่ผลิตเนี่ยจะเป็นสินค้าทั่วไปที่ใช้ในชีวิตประจำวันครับตั้งแต่ตื่นนอนยันนอนหลับหรือพูดง่ายๆว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราต้องกินต้องใช้ในทุกๆวัน คือเป็นสินค้าที่จำเป็นขาดไม่ได้เช่นสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกสินค้าในบ้านนะครับอาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอาง แล้วเขาทำอะไรอีกนะครับบริหารจัดการทำบัญชีจ่ายเงินเดือนพนักงาน ทำภาษีจะบอกว่าเรื่องพวกนี้นะครับน่าปวดหัวมากเลยผมจบบัญชีมานะครับแค่ตัวเลขบาทหนึ่งหาแล้วหาอีกหาทั้งคืนเลย แล้วก็ลงทุนเปิดร้านให้เราด้วยทั้งในและต่างประเทศกิฟฟารีนทำให้หมดเลยดีไหมครับ แต่นะครับมีอยู่อย่างเดียวที่กิฟฟารีนไม่ทำคือ Marketing หรือการตลาดนะครับ ก็ว่ากันง่ายๆนะครับก็คือเขาเชิญให้เรามาเป็น partner หรือหุ้นส่วนแบ่งกำไรคนละครึ่งเขาสร้างโรงงานผลิตสินค้า ส่วนเราเอาสินค้าไปขายโดยที่เราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกสินค้าอันนี้ดีไหมครับ ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าเราจะทำการตลาดยังไงนะครับผมการตลาดแบบเดิมๆทั่วโลกนะครับส่วนใหญ่ที่เป็นอยู่เนี่ยจะมีผู้ผลิตสินค้าผู้ทำโฆษณาหรือผู้จัดจำหน่ายผู้ค้าส่งหรือยี่ปั๊วและผู้ค้าปลีกหรือร้านค้าโชห่วยแบ่งกำไรกัน สมมติปากกา 1 ด้ามราคา 100 บาท ต้นทุนโรงงานแค่ 40 บาท ทำโฆษณาไปแล้ว 30 บาท ไปร้านค้าส่งละ 15 ถ้าเราจะซื้อแท่งเดียวเนี่ยยังไงก็ต้องซื้อผ่านร้านค้าปลีกอีก 15 บาทถูกไหมครับ อันนี้คือปากกาด้ามเดียวนะ มูลค่าจริงๆมันคือเท่าไหร่ครับ 40 บาท แต่เราต้องจ่าย 100 บาทถูกไหมครับ ถ้าเราอยากซื้อถูกๆ ก็ไปซื้อที่โรงงานสิ สักแสนด้าม พอจะนึกภาพออกนะครับ ทีนี้กิฟฟารีนเลยมาแก้ปัญหาให้ครับ เขาก็ขอกำไร 40% เหมือนกัน แต่ 60% เนี่ยเขามาแบ่งให้นักธุรกิจหรือหุ้นส่วนทำการตลาด ใครทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย มากินกำไรกัน มากินกำไรในส่วนนี้กันนะครับผม เพื่อที่จะสร้างอนาคตสร้างรายได้ตามความสามารถของแต่ละคนนะครับ โดยมีค่าเปิด member อยู่ที่ 180 บาท รับสมัครตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไป แล้วก็ไม่มีเกษียณ ไม่ถามหาวุฒิการศึกษา คนไทยทำได้ทุกคนที่มีบัตรประชาชน ต่างชาติทำไม่ได้นะครับ เพราะเป็นอาชีพอิสระ ถามว่า 180 บาทเนี่ยแพงไหม บอกเลยถูกมากๆ ไม่ต้องต่ออายุทุกปีด้วยนะ จ่ายแล้วจบเลย ถูกกว่าเปิด 7-Eleven อีก 7-Eleven เนี่ย1 ล้านเนี่ย ลงทุนต่ำๆเนี่ย ก็หลักล้านแล้วครับผม แต่ผมไม่ได้อยากให้โฟกัสแค่ 180 บาทนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยที่ผมพูดอยู่เนี่ย มันมีราคาหลักล้านนะครับ เรามาดูกันว่าหลักล้านยังไง อย่างแรกนะครับที่เราต้องทำ อันนี้ง่ายๆมากเลยครับ ง่ายที่สุดใน 3 โลกเลยนะ คือเปลี่ยนที่ซื้อครับ แต่เดิมเคยซื้อของเข้าบ้านที่ไหนครับ ห้างร้านค้าแถวบ้านนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ให้เรามาเปลี่ยนที่ซื้อกับกิฟฟารีน ปกติเนี่ยเราซื้อของเข้าบ้านกันเดือนละเท่าไหร่ครับ 1,000 2,000 3,000 บางคน 4-5,000 นะครับ อันนี้ขอคิดตัวเลขคร่าวๆนะครับ แบบน้อยๆเลยนะครับ ผมขอแค่บ้านละ 300 ต่อเดือนครับ ย้ำต่อเดือนนะครับ ตกเฉลี่ยวันละ 10 บาทเนี่ย อันนี้ทำได้ไหมครับ แล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนที่ซื้อล่ะ เพราะสินค้าดีกว่าถูกกว่าท้องตลาดไงครับ ถึงต้องเปลี่ยน สินค้าที่ผมใช้นะครับ ก็คือจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับผม ซึ่งสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ทุกคนจำเป็นต้องกินต้องใช้ครับ เป็นสินค้าที่ไม่มีวันตาย ไม่ว่าจะเป็นนักบวชยันนักโทษนะครับ ก็คือทุกคนต้องใช้หมดอะ ตื่นเช้ามาก็ต้องแปรงฟันถูกไหมครับ คือมันไม่มีใครไม่แปรงฟัน และสินค้าพวกนี้เนี่ย ถ้าวันหนึ่งเราใช้เอง เราใช้ดี และเราสามารถบอกต่อให้กับผู้คน คนที่เรารัก หรือคนที่เราไม่รู้จักเนี่ย ให้เขามาใช้สินค้ากับเรา สมมติเรามีผู้คนที่เข้ามาใช้สินค้ากับเรา ประมาณ 100 คน 1,000 คน 10,000 คนเนี่ย คือเราจะมีรายได้เป็นวินาทีครับ ก็คือเหมือนกับว่าเช้ามาทุกคนก็แปรงฟันแล้ว ถูกไหมครับ ก็มีการใช้สินค้าเกิดขึ้นแล้วนี่ครับ อันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความมั่งคั่ง ร่ำรวยและมีรายได้เป็นวินาทีครับ อันนี้ครับหลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จแล้วก็อาบน้ำนะครับผม เราอันนี้จะเป็นตัว refill นะครับผม refill ของตัวครีมอาบน้ำนะครับผม ซึ่งมันจะมีหลายรูปแบบมาก ก็คือหลายชนิดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เลือกตัวเป็นสูตรเย็นมานะครับผม ทีนี้เวลาใช้เนี่ยเราก็ใช้ประมาณสัก 2 หัวกดนะครับ แล้วก็ขยี้กับตัว ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะฟองน้ำหรือตัวใยบวบนี่แหละถ้าเป็นแต่ก่อนผมจะเรียกใยบวบ นะครับ แล้วก็เราก็ อาบน้ำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีเนี้ยตัวที่ผมใช้ตัวต่อไปก็คือ จะเป็นตัวโฟมล้างหน้าครับของวิทครับแบรนด์วิทของกิฟฟารีนตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะครับ คือใช้แล้วอ่ะหน้านุ่มเนี่ยเท่าที่สังเกตเดี๋ยวลองดู ตอนแรกหน้าผมมันจะออกแบบคล้ำๆนิดนึงเนี่ยแต่พอหลังจากที่ ได้ทำความสะอาดเป็นไงครับใสกิ้งเลยนะ พอใช้เสร็จนะครับก็ อันนี้เราก็มาทาครีมบำรุงครับซึ่ง อันนี้ราคาถูกมากเลยนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นที่เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยราคาจะหลักพันแต่ของเรานี่หลักร้อยเองนะครับแต่คุณภาพนี่ luxury มากเลย นะครับยังไงครับหน้าใสดีไหมครับแล้วก็ เราก็ทาวนๆๆๆไปแล้วเดี๋ยวเราก็ ดูแลผิวหน้าเสร็จแล้วก็จะออกไปทำงานนะครับผม อันนี้ก็ ใช้แล้วก็ผมว่ากันแดดได้ดีเลยแหละเพราะแต่ก่อนหน้าผมมันจะดำกว่านี้ แล้วก็หน้าจะเหี่ยวกว่านี้ครับอันนี้หลังจากที่ได้บำรุงมาประมาณ สักหลายเดือนก็เห็นผลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของกลางคืนครับเป็น night cream ครับอันนี้ใช้ตอนกลางคืนนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ ทาครีมให้ดู ครับพอทาครีมเสร็จผมก็มาใช้ตัวโลชั่นครับโลชั่นของกิฟฟารีนเนี่ยหอมมากเลยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันซึมเข้าไปในผิวหนังได้เร็วมาก ซึ่งต่างจากท้องตลาดทั่วไปซึ่งมันออกจะแบบเป็นน้ำแบบ เหลวๆนะครับมันจะไม่ค่อยซึมเข้าไปในผิวหนังสักเท่าไหร่นะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีตัวโรลออน แล้วก็จะมีตัวของสเปรย์ระงับกลิ่นนะครับผม ของ GO เป็นแบรนด์ของกิฟฟารีนอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าหอมเลยแหละ ครับก็ดูแลปกป้องได้นานนะครับผมใช้มาก็รู้สึกกลิ่นตัวจะไม่มี ครับ อันนี้ก็ใช้ก่อนไปทำงานครับ เขย่าเขย่าแล้วก็ ทา ใต้วงแขนแล้วก็ขยี้ขยี้นะครับ รอละ แล้วทีนี้ผมก็จะมีการกินอาหารเสริมด้วยซึ่งอาหารเสริมที่ผมกินเนี่ยจะเป็นตัวดูแลในเรื่องส่วนของหัวใจ นะครับเพราะผมเนี่ยเป็นไมเกรนบ่อย คือเลือดมันไม่ค่อยไปเลี้ยงสมองครับแต่ก่อนนะผมกินยี่ห้อหนึ่ง เซตหนึ่งผมหมดไปประมาณ10,000 กว่าบาท นะครับแต่ตัวเนี้ย อย่างพวกกระเทียมพวกน้ำมันปลาพวกโคคิเทนอะไรอย่างเงี้ยรวมๆกันแล้วเนี่ย 4-5 ตัว 5 ตัวนะครับ ก็คือ กินไปแค่ ราคาประมาณ 2,200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับในราคาสมาชิกซึ่งถือว่าคุ้มค่าและก็ถูกมากต่างจากราคาเป็นหมื่นนะซึ่งแต่ก่อนเคยกิน คือมันเป็นราคาที่คนไทยเนี่ยครับเข้าถึงได้ง่ายครับผม เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราอยากดูแลสุขภาพนะแต่เงินเราไม่มีแต่ตัวเนี้ยคือกิฟฟารีนเราตอบโจทย์ให้ทุกอย่างเลยนะครับผมเนี่ยผมก็กินมาเยอะจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกแต่ผมก็ทิ้งไปแล้วอันนี้ก็เพิ่งได้ทำคลิปก็เลยได้ พอได้เก็บไว้บ้างนะครับผม ครับอันนี้จะเป็นสินค้าในบ้านนะครับก็อาจจะให้ดูสักตัว2ตัว ซึ่งตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่ป้องกันแบคทีเรียครับเราฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเช็ดออกมันจะมีส่วนผสม ของแอลกอฮอล์ด้วยนะครับไว้ฆ่าเชื้อซึ่งแต่ก่อนนะช่วงเป็นโควิดเนี่ย ขายดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ ครับเช็ดแล้วก็วิ่งครับทีนี้ตัวต่อไปก็คือจะเป็นตัวของ Bright นะครับเป็นแบรนด์ ผงซักฟอกของกิฟฟารีนครับ ตัวนี้ ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะครับ คือราคามันถูกอย่างแรกนะราคาถูกมากเลยราคา200กว่าบาทเอง นะครับผมแล้วก็เวลาใช้เนี่ยคือเสื้อผ้าเนี่ยแบบคราบออกง่ายมากยิ่งซักเครื่องเนี่ยถ้าเกิดคือเรามี2สูตรนะครับซักมือกับซักเครื่องยิ่งตัวซักเครื่องเนี่ยโอ้โหถือว่าแบบ เคยใช้แล้วมันรู้สึกว่า คราบเนี่ยมันออกได้ดีเลยครับผม สินค้าใช้ดีไหมครับ นะใช้ดีเพราะใช้กับตัวเองมาแล้วครับคือผมเนี่ยจะไม่ได้ demo หรือสาธิตสินค้าให้ดูนะครับเพราะเรื่องของการทดลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถหาดูได้จากคลิปทั่วไปเช่น YouTube แต่ที่ให้ดูคือผมใช้จริงครับใช้แบบจับผิดเลยดีไม่ดีตรงไหนใช้ความรู้สึกล้วนๆของตัวเองเลยนะครับ ทีนี้มา step ที่2ครับ พอเราใช้ดีนะครับแล้วเราก็บอกต่อบอกคนที่เรารักหรือคนที่เราไม่รู้จักก็ได้ให้เขาเปลี่ยนที่ซื้อครับ สินค้าสัก20คนคนละ300อันนี้ยังคง300หรือวันละ10บาทเหมือนเดิมนะครับ ถามว่า20คนเนี่ยเยอะไหม ฟังดูเหมือนเยอะนะครับแต่ถ้าเราลองคิดกลับกันดูถ้าเราจะเปิดร้านค้าเนี่ยร้านขายของลูกค้าประจำของเราเดือนหนึ่งอ่ะ100คนก็ไม่พอนะครับที่จะมาซื้อกับเราทุกๆเดือน แต่กิฟฟารีนเนี่ยขอไม่เยอะครับขอแค่20คนนะครับและ20คนเนี่ยจะเป็นลูกค้าของเราไปตลอดชีวิตเลยโดยที่เราไม่ต้องหาเพิ่มพัฒนาดูแลพวกเขาทั้ง20คนเนี่ยให้เติบโตมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็เพียงพอแล้วนะครับ20คนนะครับซื้อกินซื้อใช้ คนละ300รวมเป็น 6,000 บวกตัวเราอีก300เป็น 6,300 คูณเงินปันผลอีก 10% เราจะมีรายได้630บาทเขาจะเรียกเราว่า Bronze Star นะครับ60บาทเยอะไหมครับ บางคนบอกโอ้ไม่ค่อยเยอะเลยอันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ เราได้ค่าของ300บาทที่เราต้องซื้อทุกเดือนกับเงินค่าสมัคร180บาทคืนทุนและได้กำไรเรียบร้อยครับ ถ้าให้เราทำธุรกิจอื่นกว่าจะคืนทุนนานนะครับบางคนเป็นปีเป็น10ปียังไม่คืนทุนเลยนะครับผม step ที่3เป็นงานช่วยเหลือคนให้ประสบความสำเร็จพอเรามีรายได้เพิ่มเราก็เริ่มทำการกุศลละคน20คนที่เราชวนมาก็เป็น20คนเดิมๆนะครับไม่ต้องหาเพิ่ม เราประสบความสำเร็จเราก็อยากเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ อันนี้ ถ้าเขาสำเร็จเราก็สำเร็จไปด้วยกันนะครับผม ธุรกิจนี้จึง win ทั้งสองฝ่าย คือนึกภาพออกนะครับ ถ้าเขารู้จักเราครอบครัว คนข้างหลัง คนที่พวกเขารักจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เวลาเราไปช่วยให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เรามีความสุขไหมครับ อันนี้แค่คิดก็มีความสุขละ เราไปช่วยเขาให้ทำเหมือนเราเลย กลุ่มของเขาก็ซื้อกินซื้อใช้คนละ 300 รวมตัวเขาเอง แต่ละคนอีก 300 ยอดกลุ่มคนละ 6,300 รวม 20 กลุ่มเป็น 126,000 บวกตัวเราอีก 300 เป็น 126,300 แต่ยอดกลุ่มนี้ไม่ใช่ของเราคนเดียวครับ เราช่วยสร้างกันมา เราต้องแบ่งให้ทีมงานด้วย เบ็ดเสร็จแล้วเดือนนี้เรามีรายได้ 27,000 บาท หักของทีมอีก 20 คน ก็คือ 12,600 บาท เราได้เน็ตๆ 14,400 บาท เขาจะเรียกเราว่าเป็น Gold Star นะครับ ตำแหน่งนี้ขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่ปรับลด ดีไหมครับ ดี รายได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าฝากเงินกับธนาคารที่มีดอกเบี้ย 0.5% ต่อปีเนี่ย ให้ใช้กินทุกเดือนนะครับ ต้องมีเงินฝากประมาณ 35 ล้านบาทนะครับ ถามว่าหาเงินมาฝากธนาคาร 35 ล้านบาทเนี่ยกับหาคน 20 คน อันไหนง่ายกว่ากันนะครับ อันนี้ลองคิดดูเล่นๆนะครับผม อันนี้เขาจะเรียกเราว่าเป็นผู้บริหารระดับต้นนะครับ เริ่มตั้งแต่ Star Bronze Star Silver Star Gold Star มาดูรายได้ step ถัดไป ถ้าเราช่วยเหลือและพัฒนาคน 3 คนให้เป็น Gold Star เราจะมีรายได้ 15,000 บาทถึง 20,000 บาท เรียกเราว่าเป็น Mercury รายได้เท่านี้พอใช้ไหมครับ ถ้าไม่พอครับช่วยเหลือเพิ่มครับ จาก 3 คนเป็น 6 คน มีรายได้ 30,000 ถึง 35,000 บาท เรียกว่าจูปิเตอร์นะครับผม 35,000 เนี่ยพอไหมครับ ไม่พออีก ช่วยเพิ่มอีก จาก 6 คนเป็น 10 คน มีรายได้ 50,000 ถึง 60,000 บาท เราก็จะเป็นตำแหน่งวีนัสนะครับ 60,000 เนี่ยก็ยังไม่พอครับ รายจ่ายเยอะ ภาระเยอะ ทำเพิ่มอีกครับ ช่วยคนเป็น Gold Star จาก 10 คนนะครับ เป็น 15 คนนะครับ จะมีรายได้ 90,000 ถึง 100,000 บาท ก็คือมีรายได้ 6 หลักแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เขาจะเรียกเราว่าเป็นตำแหน่ง Saturn นะครับ ทีนี้ 100,000 เนี่ยพอไหม ไม่พอ เราช่วยเหลือคนนะครับ จาก 20 คน เอ้ย จาก 10 15 คนเนี่ย ให้เป็น 20 คนที่จาก Gold Star นะครับ เราจะเป็นตำแหน่ง Paradise ครับ มีรายได้ 100,000 ถึง 200,000 บาทนะครับ เนี่ย จากการที่เราช่วยคนให้ประสบความสำเร็จเนี่ย เป็น Gold Star 20 คนเนี่ย หรือมีรายได้เดือนละ 14,000 บาท 14,400 บาทเนี่ย 20 คนเนี่ย เราก็จะเป็นผู้บริหารระดับกลางนะครับ ถามว่ารายได้ 100,000 200,000 เนี่ยชอบไหมครับ ถามใครก็บอกว่าชอบ ตอบให้แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วรายได้ขนาดเนี้ยทำอะไรก็ได้ครับ ทำคลิปเรียว หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือเปิดร้านขายของออนไลน์ก็ได้ แต่สิ่งที่กิฟฟารีนต่างจากงานอื่นตรงที่เมื่อเราประสบความสำเร็จนะครับ สำเร็จแล้วจบ เราไม่ต้องมาเหนื่อยมาทำอะไรซ้ำๆอีก คือเราสร้างระบบและให้ระบบมันทำงานแทนเรา หรือ Auto Running หรือที่เรียกว่า Passive Income อันเนี้ยเป็น passive จริงๆนะครับ คือเราหยุดจริงๆไปเลย หยุดได้เลย เวลาเรานอนก็มีรายได้เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องกังวล มีรายได้เป็นวินาที ตื่นก็เป็นสุข หลับก็เป็นสุข คือเรามีความสุขในแบบที่เป็นสุขที่แท้จริงนะครับ เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เราอยากทำอะไรที่เรารัก เราชอบอะไรเราก็ทำได้โดยที่เราหมดห่วง บางคนนะครับอยากเที่ยวรอบโลก อยากไปปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาว อยากเล่นกีฬาเนี่ยทำได้หมดเลย เรามีเวลาเป็นของตัวเองที่สำคัญคือเรามีชีวิตเป็นของตัวเองครับ อันนี้ถือว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์สูงสุดเลยนะครับ แต่เราไม่ได้จบที่ตำแหน่งพาราไดซ์นะครับ เรามาดูตำแหน่งสูงสุดกันว่าเรา จะได้อะไรบ้างนะครับ มันจะมีตำแหน่งถัดไปอยู่นะครับ step ถัดไปนะครับ ก็คือเป็นการพัฒนาผู้นำ ถามว่าถ้าเรามีรายได้หลักแสนเนี่ยทีมงานอยากมีเหมือนเราไหม อยากนะครับ เราก็ไปช่วยสิครับ ช่วยเหลือและสนับสนุนให้คนในทีมงานของเรา มีรายได้หลักแสน ถ้าช่วย 4 คนให้เป็นพาราไดซ์เราจะมีรายได้ 2-5 แสนบาท เขาจะเรียกเราว่าเป็น Executive Paradise นะครับ ถ้าเราช่วยและสนับสนุนคน 9 คนให้มีรายได้หลักแสนเป็นพาราไดซ์นะครับ เราจะมีรายได้ 5-8 แสนบาท เราก็จะเป็น Grand Paradise นะครับ ถ้าเราช่วยและสนับสนุนคน 15 คน ให้มีรายได้หลักแสนเป็นพาราไดซ์เราจะมีรายได้ 8 แสนถึง 3 ล้านบาท เราก็จะเป็น Diamond Grand Paradise นะครับ หลักล้านหรือยังครับล้านหนึ่งแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ล้านหนึ่งดิ3 ล้าน เราเริ่มต้นแค่เดือนละ 300 บาท หรือตกวันละ 10 บาทเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าประจำก็20 คน คนเดิมนะครับ ไม่ได้เพิ่มเติมอะไร เห็นอะไรไหมครับ งานนี้เราช่วยเหลือคนจริงๆ ให้ประสบความสำเร็จ แล้วเราก็สำเร็จไปด้วยกันนะครับ 3 ตำแหน่งนี้เรียกว่าเป็นผู้บริหารระดับสูง รายได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าให้เราไปทำงานอื่นในยุคสมัยนี้ก็คงยากนะครับ ให้ไปลงทุนเปิดร้านก็ไม่รู้ว่าจะได้ทุนคืนไหม ที่สำคัญนะครับ เราทำเสร็จแล้วจบ เราไม่ต้องทำอีก ไม่ต้องกังวล ให้ธุรกิจมันรันของมันเองในยามที่เราหลับ ในเวลาที่เราตื่น เรามีเวลาให้กับครอบครัว มีสุขภาพที่ดี มีเงินเยอะๆ หรือที่เรียกว่า passive income นะครับ passive income เนี่ยคืออะไร passive income คือระบบรายได้บนโลกนะครับ แบ่งออกเป็น 2 แบบ แบบแรกเรียกว่า active income คือเราทำงานใช้เวลาในชีวิตของเราเนี่ยเพื่อหาเงิน วันหนึ่งเราเกษียณหรือเราหยุดงานหรือเราตายนะครับ รายได้ตรงนี้ก็ตายไปด้วย แบบที่ 2 คือ passive income ก็คือเราทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวของเราไปด้วย แล้วเราสร้างระบบมันขึ้นมา ถ้าวันหนึ่งเราตายนะครับ หรือเราทำงานไม่ได้ ระบบนี้ก็ยังคงทำงานให้เราต่อ ชั่วลูกชั่วหลาน เป็นมรดกตกทอด เป็น passive income อย่างแท้จริง คือเราหยุดได้จริงๆนะครับ passive income เนี่ยก็จะมี 2 แบบนะ แบบแท้กับไม่แท้ แบบไม่แท้ก็เช่นเทรดหุ้น forex ทองคำ bitcoin คือให้เงินทำงาน แต่เรายังต้องลงแรงใช้ความรู้ในการเทรด ซึ่งทำไม่ได้ทุกคนไง อีกอย่างเนี่ยเสี่ยงมากด้วย ผมเนี่ยก็เทรดนะ พอแตกมาหลายรอบแล้ว ส่วน passive income ที่เป็นแบบแท้ๆเนี่ย คือต้องหยุดได้ครับ หยุดไปเลยนะ เช่น เป็นเจ้าของบริษัทขนาดใหญ่อย่างเช่น CP 7 Eleven เบียร์ช้าง เจ้าของเซ็นทรัล ปตท.ที่เรารู้จัก เจ้าของเนี่ยไม่ได้ทำงานนะ รอรับเงินอย่างเดียว แต่ถ้าให้เราไปแข่งกับเขาคงสู้ เราก็คงสู้ไม่ไหวอะครับ เราสู้ได้ไหมล่ะ ธุรกิจหลักหมื่นหลักแสนล้านนะครับ ไม่ไหวถูกไหมครับ ทีเนี้ยมันก็จะเหลืองานนี้งานเดียวแล้วก็คือกิฟฟารีน ซึ่งมันคือโอกาส และโอกาสนั้นอ่ะ มันดีที่สุด ดีมากๆ ดีมากๆสำหรับใครครับ สำหรับคนที่ไม่มีอะไรอย่างเราๆ อย่างผมไงครับ หรืออย่างที่ใครหลายๆคนไม่มีเงินทุนอะไรเลย และที่สำคัญคือธุรกิจนี้ยุติธรรมด้วยนะครับ ยกตัวอย่างมีคนมาชวนผมมาทำเนี่ย เขาเป็น Gold Star มีรายได้หลักหมื่น ผมขยันกว่า ผมทำจนเป็นพาราไดซ์ มีรายได้หลักแสน ทีมงานผมเนี่ยเกิดฮึดสู้ไว้ เกิดขยันกว่าผมเนี่ยทำจนเป็น Diamond Grand Paradise มีรายได้หลักล้าน คือจะบอกว่าธุรกิจเนี่ยยุติธรรมมากๆ มาก่อนมาหลังไม่สำคัญเนี่ย ใครทำมากได้มาก ใครทำน้อยได้น้อย ใครไม่ทำก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เรามาดูข้อดีของกิฟฟารีนที่แตกต่างจากธุรกิจขายตรงของต่างประเทศยังไงบ้างนะครับ มาดูครับ ก็คือกิฟฟารีนเนี่ยเป็นธุรกิจของคนไทยครับ วัตถุดิบเนี่ยส่วนมากจะ ผลิตในไทยนะครับ ก็คือมีเสถียรภาพไม่ต้องกังวลเรื่องภัยธรรมชาติสงคราม เพราะมีโรงงานและวัตถุดิบในประเทศไทย อย่างข่าวล่าสุดนะครับ ที่ต่างประเทศเนี่ยมีการขึ้นภาษีทั่วโลกเลย โดยที่ ถ้าสมมุติเราเกิดทำธุรกิจขายตรงของเจ้าที่เป็นของต่างประเทศนะครับ เกิดวันหนึ่งสินค้ามันแพงขึ้นเท่าตัวละ เราจะทำไหวไหมครับ อันนี้ลองนึกภาพดูนะครับ แล้วก็ธุรกิจของเรานะครับ ก็คือ low profile high profit ไม่ต้องพิธีเยอะนะครับ ทำง่าย ทำได้ทุกคนนะครับ เอกสารสมัครงานก็ไม่ต้องใช้นะครับ วุฒิการศึกษาก็ไม่ต้องใช้ เพราะการศึกษาเนี่ยไม่ได้การันตีความสำเร็จในชีวิตนะครับ แล้วก็สร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับ ก็คือธุรกิจก็คือกิฟฟารีนเนี่ยเขามีนักธุรกิจกว่า 730,000 รหัส ทั่วประเทศไทยนะครับ และตลอดระยะเวลา 25 ปีเนี่ยกิฟฟารีนได้จ่ายผลประโยชน์และรายได้ให้กับนักธุรกิจมากกว่า 40,000 ล้านบาทนะครับ 40,000 ล้านเนี่ย ถ้ามาหมุนเวียนในเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ คือ สามารถ ช่วยเหลือ หลายครอบครัวได้เลยนะครับผม แล้วก็ธุรกิจนี้เหมาะกับทุกสภาวะเศรษฐกิจ เพราะเป็นอะไรครับ เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ยิ่งเศรษฐกิจแย่ยิ่งโต เพราะเป็นสินค้าที่จำเป็น หรือเป็นปัจจัย 4 เหมือนเราเป็นเจ้าของการไฟฟ้า เหมือนเราเป็นเจ้าของการประปา หรือเป็นเจ้าของเซเว่น หรือเป็นเจ้าของ CP ก็คือ มันเป็นสินค้าที่เราต้องซื้อต้องใช้อยู่แล้วอะครับ คือมันขาดไม่ได้อะนะครับผม แล้วก็ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยทีนี้ก่อนจะตัดสินใจทำธุรกิจผมมีคำถามอยากถามเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าอยากร่วมงานกับกิฟฟารีนหรือร่วมทำแพลตฟอร์มนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ต้องตอบผมก็ได้เอาไว้คิดเป็นการบ้านนะครับเพราะว่า คำถามไม่สำคัญเท่ากับคำตอบถ้าเราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดได้ชีวิตเราก็เปลี่ยน บางคนขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยชีวิตเรานะครับอนาคตเรานะครับเราเลือกได้ครับเราเกิดมานะครับ เรามีลายมือมาจากพ่อแม่ลายมือยังทำนายอนาคตได้ไม่แม่นเท่ากับความพยายามของ2กำมือเรานะครับเพราะชะตาชีวิตเนี่ยมันกำหนดได้ด้วยมือของเรานะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเช็คตัวเราดูนะครับ ข้อแรกเนี่ย ถามเลยนะครับว่าหางานยากไหมในช่วงเศรษฐกิจขาลงหรือเศรษฐกิจที่แย่นะครับ ข้อที่2ถ้าบริษัทต้องการลดต้นทุนลดโบนัสไม่มี OT ลดค่าแรงเลิกจ้างเนี่ยจะรู้สึกยังไงครับเกิดเราทำงานมาหลายปีแล้ว ครับข้อ3ถ้าทำงานไปจนเกษียณแล้วยังไม่มีเงินเก็บเนี่ย คิดว่าจะวางแผนในชีวิตนี้ยังไง อันนี้น่าคิดนะครับผมข้อ4ถ้าให้ลงทุนในสภาวะเศรษฐกิจขาลงคิดว่าอยากลงทุนทำอะไร และใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ที่จะสามารถทำธุรกิจ แข่งกับรายใหญ่ได้ครับผม ข้อ5ถ้าขายของออนไลน์เนี่ยจะต้องจ่ายค่าโฆษณาเท่าไหร่ ในช่วงที่โซเชียลมีเดียปิดกั้นการมองเห็นในหลายๆส่วน คือพวกโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ แพลตฟอร์มอื่น อันนี้นะครับ เกิดวันหนึ่งเขามีหลาย user ขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องแข่งขันกันโฆษณาถูกไหมครับและยิ่ง เราต้องจ่ายโฆษณาเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้ก็คือต้นทุนของเรานะครับผม ซึ่งบางคนก็ขายไปพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็หายไปจากวงการนี้เยอะเหมือนกันนะครับผม สรุปแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยดีไหมครับ ถ้าดีเนี่ยมีทางเลือกให้2ทางครับ1ลองครับ ก็คือลองเนี่ยมีโอกาสสำเร็จและไม่สำเร็จ ถ้าสำเร็จเนี่ย คุณจะได้อยู่แล้วมีเวลามีเงินมีสุขภาพที่สมบูรณ์แต่ถ้าไม่สำเร็จล่ะ อย่างน้อยคุณก็จะได้ทักษะในการทำธุรกิจที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ ก็คือเหมือนคุณสามารถจบปริญญาตรีในด้านการค้าการขายได้เลย ทีนี้ถ้าเราไม่ลองเนี่ย มันให้คำตอบเดียวอยู่แล้วก็คือไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จก็คือชีวิตไม่ท้าทายครับไม่สนุกครับก็คือ ชีวิตไม่จี๊ดนะครับ <laughs> ก็คือสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าการทำกิฟฟารีนเนี่ยมันก็เหมือนกับการเล่นเกมครับแต่เป็นเกมด่านสุดท้ายครับถ้าเล่นเกมด่านสุดท้ายจบเนี่ยเล่นได้เนี่ย ด่านแรกๆก็ง่ายครับผมอันนี้ครับก็ สิ่งที่ผมจะมานำเสนอตรงเนี้ยก็คือผมจะสงวนสิทธิ์เฉพาะในกลุ่มของผมเองนะครับแล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนที่มาร่วมทีมงานด้วยกันก็ขอให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ